สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแหม่มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยในเรื่องของแม่กง มาดูกันเลยค่ะ คำแม่กงนะคะเด็กๆ คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเอง จากแบบใบงานนะคะที่คุณครูให้เด็กไปทำเรามาลองไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ในนิทานเรื่องเด็กชายเกเร เด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มีเด็กชายคนหนึ่ง ชอบรังแกสัตว์อยู่เสมอ วันหนึ่ง เขาไปเที่ยวเล่นในสวน ได้ยินเสียงอึ่งอ่าง และคางคก ร้องระงมไปทั่ว เขาพยายามหาตัวมันแต่ไม่พบ เด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เขาพบกระรอกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ เขาจึงใช้ก้อนหินปากระรอกตัวนั้นหลายครั้ง แต่ไม่ถูก กลับไปถูกรังผึ้งที่อยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆนั่นเอง ฝูงผึ้งจึงรุมต่อยเด็กคนนั้นจนบาดเจ็บ เด็กชายได้แต่ร้องโอดครวญกับตัวเองว่า เพราะความอารมณ์ร้ายของตัวเองแท้ๆที่ทำให้ต้องมานั่งเจ็บปวดเช่นนี้ เป็นไงบ้างคะ นิทานเด็กชายเกเรไม่ยากเลยใช่ไหม ทีนี้คุณครูจะให้เด็กหาคำที่มีงองู เป็นตัวสะกดหรือคำแม่กงนั่นเอง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จากนี้มีอะไรบ้างเอ่ย จากนิทานเรื่องเด็กชายเกเร คำที่หนึ่งก็คือหนึ่งใช่ไหมคะคำว่าหนึ่งหอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอกหนึ่งคำที่สองรออะงอรังคำที่สามก็เสียงสอเอียงอเสียงเห็นไหมคะงองูเป็นตัวสะกดตลอดเลยคำต่อไปอึงอางคำต่อไป คางคกใช่ไหมคะคำต่อไปร้องเด็กๆสังเกตไหมคะทุกคำที่คุณครูวงไว้จะมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะต่อไปหนึ่งกิ่งใช่ไหมคะกออีงอกิ่งกิ่งไม่เอกกิ่งคอรออะงอครังครังไม่โทครั้ง รังผึ้งกิ่งเองฝูงผึ้งจึง ต่อไป ร้อง เอง ของ เอง ต้อง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆนั่งอีกหนึ่งคำนะไม่ยากเลย คุณครูหวังว่า คลิปการสอนอันนี้จะทำให้เด็กทำใบงานของคุณครูได้ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย